มีความเชื่อ แต่ไม่ได้ลบหลู่แล้วก็ยังเชื่อไม่ได้เยอะขนาดนั้น จนกระทั่งเราไม่เคยเกิดเรื่องไม่ดีเลย อย่างเช่น คนอื่นมาชนหรือเราชนคนอื่น ไม่เคยเลย รถคันนี้สีแดง รถคันนี้สีดำ รถคันนี้สีขาว ความเชื่อเนาะ ถ้าเชื่อแก้มก็ลองปรับเปลี่ยนแล้วก็มาดูแลรถยนต์ของเราให้เงาวาวดีไหมคะ มีความเชื่อ แต่ไม่ได้ลบหลู่แล้วก็ยังเชื่อไม่ได้เยอะขนาดนั้น จนกระทั่งเราไม่เคยเกิดเรื่องไม่ดีเลย อย่างเช่น คนอื่นมาชนหรือเราชนคนอื่น ไม่เคยเลย มันเลยยิ่งทำให้เรามีความเชื่อในเรื่องการเลือกใช้สีรถแบบ 1,000,000% อะ เพราะพอเชื่อแล้วอะขับขี่มันก็มีความรู้สึกแบบมั่นใจ สะดวกแล้วก็เหมือนกับและอีกอย่างหนึ่งนะ ความเชื่อที่แก้มมีให้อยู่ตลอดก็คือว่า แก้มไม่เคยปล่อยให้รถอะสกปรกเลย ดูแลตลอด น้ำมันเครื่องก็ถ่ายตลอด คือไม่ใช่เฉพาะความเงากับความสะอาดนะ คือระบบภายในของเขาอะเครื่องยนต์อะก็ดูแลเขาตลอด ก็เลยมีความเชื่อว่า คือถ้าเราเชื่อแล้วดูแลในสิ่งนั้นน่ะดีๆอะแล้วมันดีกับชีวิตเราอะเราจะทำแล้วมันดีกับชีวิตคนที่อยู่ข้างๆเราด้วยเพราะเขาจะไปกับเราอ่ะ อันเนี้ยส่วนตัว คิดว่าเชื่อไหมต้องเชื่อนะเราต้องเชื่อโหเรื่องนี้มันก็ลึกนะ ไม่รู้นะ อันนี้อีกเรื่องนึงที่เคยเห็นเหมือนเราขับรถอะตามคันหลายๆคันแล้วเห็นรถสีขาวแล้วติดว่าสติกเกอร์สีแดงไหมรถคันนี้สีแดง รถคันนี้สีดำ รถคันนี้สีขาว ให้มันตรงกันข้ามกับสีรถที่ตัวเองขับอะแกว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันตั้งแต่มันคือเรื่องจิตใจด้วยนะ อันเนี้ยถ้าจะในมุมมองแก้ม ถ้าอยากจะให้แบบว่าเอ้ยถ้าคนมาขอคำแนะนำนะ แก้มก็คิดว่าอาจจะแนะนำอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาเป็นเซลล์หรือเขาต้องใช้รถไปหาลูกค้าก็จะแนะนำเรื่องความสะอาดและความเงา แต่ถ้ามันขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามาหาเรามากกว่า แก้มอาจจะแนะนำแบบนั้นดีกว่า แต่ถ้าเฮ้ยช่วยหน่อยเรื่องนู่นนั่นนี่โดยตรงเลยแก้มคิดว่าก็ไม่กล้าแต่จะแนะนำประมาณนี้เพราะว่าอะไรเราเปรียบเทียบได้ไงว่า เหมือนเราไปส่งลูกค้าสัมผัสได้เองไงลูกค้าเอารถมาทำกับเราแล้วเราขับรถไปส่งลูกค้า ที่มันไกลๆแล้วลูกค้าไม่ได้อยู่โซนนี้แล้วลูกค้าไม่รู้จักเส้นทาง เขามีความเชื่อมั่นและมีความอยากจะให้รถเขาเหมือนเราอ่ะอุ้ยรถแก้มสะอาด เงามาก ดูไม่เหนียวเหนอะเนี่ย ที่ร้านใช้แบบนี้ใช่ไหมรถพี่ทำออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแก้มคิดว่ามันคือบุคลิกภาพเราด้วยแล้วเขามั่นใจว่าเราอ่ะจะทำรถเขาอ่ะได้รอบคอบและเรียบร้อยอ่ะถ้ารถเราสกปรกอ่ะ พี่แล้วมันจะทำรถเราสะอาดเปล่าวะอ่ะ ในมุมมองของหน่องคิดอย่างนั้นปะ ไม่ต้องคิดอ่ะแต่มันคือความเป็นจริงวันนั้นอ่ะเหมือนแบบนั่งรถไปกับลูกค้ามันสัมผัสได้อะว่าอ๋อแม่งจริงๆแล้วความสะอาดที่เรามีอยู่เนี่ย มันดีนะ แล้วหลังจากนั้นนะเราไม่เคยทิ้งแล้วไม่เคยแบบว่าไม่ใส่ใจรถตัวเองเลยนะ ยิ่งต้องดูแลให้ดีอ่ะ อารมณ์นั้นเลยนะสำคัญสำคัญ ก็ เขาเรียกอะไรเรียวๆเลยนะ คุณเจี๊ยบไง ลูกค้า คุณแก้มเชื่อไหม เจี๊ยบทำรถกับคุณแก้มไป4 เดือนน่ะ ไม่ได้ล้างเลยก็ไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไง อย่างเงี้ย คือลูกค้ามาในเรื่องอะไรอะลูกค้าเป็นลูกค้าที่เคลือบแก้วกับเราแล้วนะแต่คือลูกค้าบอกเลยว่าคุณแก้มข้างในสกปรกนะข้างนอกเย็นนะ เอากุญแจให้อ่ะเราช่วยหน่อยอ่ะ <laughs> เราต้องดูแลเรื่องอะไรอ่ะก็เรื่องอย่างที่ลูกค้าบอกขอใช่ไหม ก็ต้องสะอาดต้องเงา เขาจ่ายเงินเขาคาดหวังเขาไว้ใจเรา เขาเชื่อมั่นเราอยู่กับเรามานานอย่างเงี้ยเราอ่ะมีกำลังใจที่จะดูแลลูกค้าไงหน่องนึกออกปะ ที่ออโต้พลัสนะคะก็เป็น บริการที่เกี่ยวกับความสะอาดและความเงารถยนต์โดยตรง ลูกค้าเนี่ยมีทั้งส่วนมากเป็นสมาชิกนะที่มาใช้บริการก็ เป็นกลุ่มลูกค้าที่เจอ ทุกวัน ทุกวันเลยก็คือเคลือบแว็กเคลือบเงาเพราะว่าเขาจ่ายได้ตลอด500 500 500เคลือบแว็ก500แล้วก็มีภายนอกก็มี ข้างในพี่อ่ะดูแลเองแก้มช่วยดูแลข้างนอกก็ทำอันนี้มีบริการก็เหมือนกับล้างภายนอกล้างสีดูดฝุ่นล้างเคลือบแว็กเคลือบเงาแล้วก็มีลูกค้าอะไรตอนนี้น้ำท่วมใช่ไหม ฟอกภายในฟอกเบาะอยากจะขายรถอยากจะทำให้เบาะภายในทำ คือแบบขายแล้วได้ราคาก็คือฟอกภายในฟื้นฟูภายในข้างนอกอ่ะก็มี2กรณีนะรถใหม่ที่ไม่ได้เคลือบแก้วกับเราแล้วอยากจะดูแลอย่างต่อเนื่องก็คืออาจจะเป็นขัด2ขั้นตอน แล้วก็รูปเคบาอะไรพวกเนี้ยหรือล้างยางมะตอย แล้วก็อะไรอีก คาบปูน คือบริการตามปัญหาช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าแล้วก็มีบริการเคลือบแก้วรถยนต์หรือ Ceramic Coating ก็เนี่ยมีคือประมาณเนี้ยมันก็คือความสะอาดความเงาแก้ปัญหาให้ลูกค้าตามเคส
นี่เปิดมากี่ปีแล้ว
หลักๆเปิดมา10 ปี10 ปีปี54นะน้ำท่วม เป็นคำถามที่ดีนะ โอเค ที่อยู่มาได้เท่าทุกวันนี้ หนึ่งเลยก็ใจรักด้วยนะคะแล้วก็ มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะอันนี้เราต้องยอมรับตามสภาพเศรษฐกิจทั้งเกิดขึ้นแบบวิกฤตและไม่วิกฤตแต่หลักๆเลยเนี่ย มันเป็นงานที่เราช่วยลูกค้า เป็นงานที่เราอยากช่วยเขาอ่ะเป็นงานที่ลูกค้าทำเองไม่ได้ แล้วมาให้เราช่วย แล้วการที่เราช่วยอ่ะ แล้วลูกค้าดีใจ แล้วเราช่วยแก้ปัญหาได้อันเนี้ยเป็นกำลังใจและแบบชมเราด้วย ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจ่ายเงินแล้วจบแล้วไป อันเนี้ยมันอาจจะไม่ถึง10 ปีแต่สิ่งที่มันอยู่ได้เนี่ยและทำให้เราสู้ต่อมาได้ในคือแบบเคยมีนะคุณแก้ม บริการดีมากเลยขอบคุณมากที่ทำรถพี่ขนาดนี้ไม่ได้เจอคุณแก้มนะแต่ลูกน้องคุณแก้มก็ดีมากน่ารักมาก อย่าเพิ่งปิดร้านนะ เพราะอะไร เพราะทุกคนน่ะมันไล่ปิดเนื่องจากโควิดไงหน่องนึกออกไหม ลูกค้าโทรมา คือผมอ่ะหาร้านบริการดีๆอ่ะไม่ได้ คืออยากจะมาฝากคุณแก้มดูแลอยากให้สู้ต่อไปลูกค้าพูดขนาดนี้ คือเราอ่ะโหดีใจคือพูดง่ายๆก็คือเราดูแลลูกค้าคือเหมือนแก้ปัญหา แล้วลูกค้าก็จ่ายเราแบบเต็มใจและมีความสุขแบบ คือต่างคนต่าง มีความสุขอยู่ตรงกลางอ่ะมันเลยทำให้เสร็จเขาเรียกอะไรธุรกิจของเราอ่ะเติบโตได้ และอีกเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญมากเลยก็คือ ทีมงาน ของเราอะ ไปกับเราได้ในทางเดียวกัน คือเขาเชื่อเรา เพราะอะไรเราทำให้เขาดู มันก็เลยไปด้วยกันได้ มันไม่ได้ทฤษฎีอะ คือมันลงมือทำไง มันถึงมีคอนเซปต์ว่า เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคน คือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะสองมือเนี่ย มันช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ คือวุฒิไม่ต้องเลยนะ ความเขาเรียกอะไรนะ หน่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ใจและแบบตั้งใจทำงานแล้วแบบจริงๆอ่ะ คือไม่เคยถามเลยนะวุฒิอ่ะแล้วแบบพากันทำงานไปได้ขนาดเนี้ย อันเนี้ยถึงอยู่ได้นานนะ Ceramic Coating หรือเคลือบแก้วเนาะก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ คือเป็นสารเคมีนาโนที่ถูกพัฒนามาใช้กับ รถยนต์ และทำไมแก้มถึง ขายเคลือบแก้วได้ทุกวัน และมีรถเข้าทุกวันในระยะ 3-4 ปีมานี้ เพราะอะไรหรอ หนึ่งเลยนะที่สัมผัสได้ก็คือ หลักๆนะ ปัจจุบันเลยนะ ชีวิตทุกคนเนี่ย จะซื้อของอยู่บนออนไลน์ ลูกค้าจะเจอแก้มที่ออนไลน์ รีวิวลูกค้าที่เคยทำกับแก้มแล้วนะ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าที่ปากต่อปาก ที่แบบรู้จักกับแก้มมาในระยะแบบเป็น10 ปีแล้ว เชื่อมั่นแก้ม อันเนี้ยแก้มคิดว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ลูกค้าทำไปแล้วเห็นผล ถ้าเราทำไม่ดีนะ ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีคุณภาพนะ ก็ขายต่อไม่ได้ ต่อให้ เขาเรียกอะไรต่อให้เราเปิดมานานๆ หรือโซเชียลที่มันจะ ที่แบบเขาเรียกอะไรการตลาดจะแรงแค่ไหนอะ เราก็อยู่ไม่ได้ขนาดเนี้ย พูดง่ายๆเนาะตามภาษาชาวบ้านอะ เรา เสียเงินซื้อรถมา ในมุมมองของแก้มอะ จะยี่ห้ออะไรอะแพงหมด มันเป็นรถของเราที่เรารัก แก้มก็อยากจะให้ใส่ใจดูแลเรื่องความเงาความสะอาดนะคะ แล้วก็คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมาทำกับแก้มนะ ก็ทำที่เราสะดวกอะอยากให้หันมาดูแลรถยนต์ตัวเอง อันนี้เหมือนมองคล้ายๆกับว่า จิตวิญญาณที่แบบเราแบบชอบรถอะชอบดูแลความเงาอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบจนกระทั่งแบบอยากมีน้ำยาเป็นของตัวเอง เนาะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอยากให้ลูกค้าได้ใช้ของดีกับเราด้วยคุณแก้มผมอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มีคุณแก้มขอน้ำยาแบ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้แก้มอยากมีน้ำยาเป็นของตัวเอง ก็มี3ตัวเนี้ย ที่แบบหลักๆเลยที่แบบว่ามันสำคัญกับรถยนต์ของเรา ล้อภายในภายนอก เราไม่จำเป็นต้องไปใช้แบบ5 6 7 8 9 ขวดอะไรแบบนี้คือแก้มคัดสรรมาให้แล้วนะทาล้อก็ไม่ได้ผสมซิลิโคนไม่มีน้ำมัน oil นะคะปลอดภัย คือดีกับยางรถด้วยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้างในอย่างเงี้ย ปลอดภัยคือพร้อมทำความสะอาดด้วยปลอดภัยแบบว่าเขาเรียกอะไร ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อะรถเด็กเล็กหรือชอบกินนู่นนั่นนี่อะคือถ้าเราใช้น้ำยาตัวเนี้ยไม่เป็นอันตราย แล้วก็เงางามด้วยนะเหมือนกับไม่เรียกฝุ่นน่ะ จอดตากแดดได้อะแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะ อันนี้ลูกค้าก็เริ่มติดนะถามว่าแก้มใช้อะไร ขอบ้างก็ให้แต่ตอนนี้ขายแล้วก็มาซื้อได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซิลิก้าเซเว่น มีมานานแล้วนะคะก็ลูกค้าที่มาใช้บริการกับแก้มก็ ใช้หมดก็ซื้อต่ออย่างต่อเนื่องนะคะแก้มก็ขายมา2 ปีแล้วเนาะ ค่ะอันนี้ก็ภายนอกลื่นเงาวาวใช้งานง่ายเพราะว่าอากาศของบ้านเรามันร้อนไงก็ออกแบบมาให้ใช้ง่าย ราคาเนี่ย ถ้าเราแบบสั่งเป็นแบบว่าอยากได้เฉพาะอย่างอ่ะมันอันนี้ก็890นะคะซิลิก้าเซเว่นภายนอกก็890ภายในก็690แล้วก็ ทายางก็250บวกแล้วมันเยอะนะบวกแล้วเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย ราคาปีกอะรวมกัน3ตัวก็จะ1,830 บาทนะคะแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจอะก็ให้ราคา1,690 บาทส่งฟรีแล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยเพราะว่าถ้าเราซื้อปีกอะมันจะดูแพง ก็เลยจับมัดรวมกันเลย ได้ทุกอย่างเลย ดูขวดเล็กนะแต่เราไม่ต้องทามันเยอะนะคือแบบแต้มนิดนิดนึงอะแล้วก็วนวนวนอะคือไม่จำเป็นต้องไปบีบเยอะๆอะ เนี่ยทาล้อ เลือกให้แล้วไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแบบทดลองหลายหลายตัวถ้าไว้ใจเชื่อใจก็ อุดหนุนแก้มได้ 1,690 บาทส่งฟรี แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าไม่มีเวลานะคะก็มาใช้บริการก็ได้น้ำยาทุกตัวก็ถูกใช้แล้วทุกคันแล้วก็ใครที่กำลังมองหาศูนย์บริการเคลือบแก้วรถยนต์อยู่ ก็ 8,000 บาท ดูแลให้2 ปี คำว่าดูแล2 ปีก็ดูแลแบบ VIP <laughs> ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะไม่ได้อยู่ไกลกันก็ เขาเรียกอะไรนะจองคิวเข้ามา สรุปนะคะก็คือว่าความเงา แน่นอนถ้ารถเราเงาวาวเพราะเราใช้มันเป็นปัจจัยที่เราใช้ชีวิตประจำวันก็จะทำให้ชีวิตเราเขาเรียก สว่างไสว ทำอะไรก็ดีไปหมดไม่หมองหม่นน่ะเพราะว่าหลายรอบกายเราใช้แต่ ความเงาความวาวอ่ะมี เขาเหมือนกับมุมมองของเราก็คือเป็นบุคลิกเราด้วย แล้วก็ทำให้คนใกล้ชิดอ่ะดึงดูดความสนใจของคนใกล้ชิดเหมือนอย่างเช่นอุ้ยข้างบ้านเงี้ยอยากรถเงาเหมือนเราดูเงาจังอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่รถเขาอาจจะแบบปีใหม่กว่านะ แต่ของเราปีเก่ากว่าแต่ดูแลรถได้ดีกว่าเขาอย่างเงี้ยคือ เรื่องพวกนี้ ก็อาจจะ ความเชื่อเนาะ ถ้าเชื่อแก้มก็ลองปรับเปลี่ยนแล้วก็มาดูแลรถยนต์ของเราให้เงาวาวดีไหมคะ ด้วยการเคลือบแก้วเคลือบแว็ก มีให้เลือกหลายอย่างเราสะดวกแบบไหนก็ที่ออโต้พลัสก็ยินดีให้คำปรึกษา ช่วยได้ทั้งภายในและภายนอกแก้มองว่าเรื่องนี้ ที่มาพูดเนาะมันเหมือนกับยังไงอะ เหมือนมาแนะนำให้คนใช้รถอะ เลือกสีรถให้ถูกตัวเองเลือกสีรถให้ถูกกับวันเกิดตัวเองหรือถูกโฉลกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าโง่เฮงเราถูกกับสีนี้และพร้อมกับดูแลรักษาความเงาให้มันดูเงาดูวาวชีวิตเราก็สว่างไสว ทำงานก็ราบรื่นค้าขายก็ เขาเรียกเจริญรุ่งเรืองอ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ถ้าเชื่อแก้ม เคลือบแก้วได้ค่ะ <laughs> วันนี้แก้มกับหน่องก็ต้องไปก่อนเนาะแล้วไว้พูดคุยกันใหม่นะคะก็สามารถติดตามกันได้ว่าจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะค่ะเพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุดสวัสดีค่ะ